เขาชอบในความว่าเออมันสนุกดีแต่มันเขาบอกว่ามันยาก แล้วก็มันร้อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาจะตีเขาก็จะเลือกเวลาว่าเออตีแบบอาจจะตีในห้องแอร์หรืออาจจะตีตอนเย็นหรือตีหน้าหนาวอะไรเงี้ยเขาก็จะเลือกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่านักกอล์ฟก็มีสิทธิ์เลือกว่าเราอยากจะตีกอล์ฟช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับดีใจนะครับดีใจดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะได้เข้าใจถึงความรู้สึกของการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนที่ ผมก็เห็นหลายๆคนเขาก็เริ่มทำอย่างนี้ด้วยกันเหมือนกันหมายถึงหลายๆคู่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแค่ตีให้ลูกไปข้างหน้าก็พอแล้วไม่คิดเยอะแล้วก็เขาบอกเวลาไปเนี่ยก็คือให้แบบไปดูเขียวๆไปดูวิวไป enjoy อย่าไปแบบซีเรียสกับสกอร์คือเขาอย่างที่บอกครับเขาแค่จากคนที่ไม่ได้คิดจะเล่นพอมาเล่นแค่เนี้ยเขาก็เหมือนรู้สึก complete แล้วอะไรอย่างเงี้ยได้ไปเล่นต่างประเทศ complete แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ enjoy vibe ในการเล่น enjoy แบบการได้อยู่กับเพื่อนอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าส่วนหนึ่งเขาก็น่าจะเหมือนทำเพื่อเราด้วยแหละครับผมว่าเพราะว่าเขา ตอนแรกเขาไม่ได้มีความคิดตรงนี้แต่พอถึงจุดหนึ่งมันโอเคด้วยมีงานด้วยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย ถึงเวลาที่เขาจะต้องลองแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ลองครับก็ประมาณ3-4 เดือนมั้งครับซ้อมซ้อมด้วยกันแต่ไม่ได้ทุกวันนะครับซ้อมแบบอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยจนกระทั่งเขาเริ่มตีลูกไปได้ครับใช่ใช่ใช่เขาก็ปรับตัวแล้วก็เหมือนกันครับเราก็ปรับตัวเข้าหากันละกันอะไรอย่างงี้ครับใช้เวลาด้วยกัน